พาเด็กๆหาที่ชี้ชาแปะเอ๊ะชาแปะ ไป ไปแล้ว ว้า กระทิงนี่ อันนี้กระรอกเนี่ยกระรอกน้อย กระรอกน้อยกระรอกน้อย มา กระรอกกระทิงมาแล้วเร็วมาแล้วเร็ว มาแม่มาแม่ถังเงิน มาถังเงินมาละ ว้ายมาแล้ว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 มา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 ว้าว มาเร็วเร็วมา มาเลยมาด้วยมาด้วย อันนี้ถังเงิน ถังเงินเงินว้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว กระทิงไม่เห็นเลยวันนี้ ไม่เห็นกระทิง ไม่เห็นกระทิง เขาก็มีความสุขของเขาเนาะ เด็กน้อยเด็กน้อย ว้าว อันนี้ต้น มะเม่า ต้นมะเม่า ไปละไปละ ว้าวกล้วยสุกกล้วยสุกแล้วโอ้ยมีกระรอกมากินด้วยนี่นี่นี่เห็นไหมคะนี่เดี๋ยวโอ้ยสุกแล้วลูกใหญ่ใหญ่ อันนี้มีกระรอกกินเนี่ย มีกระรอกกิน ว้ายลูกใหญ่มากๆเลย เป่งๆเลย สุกแล้วจ้า กล้วยสุกละกล้วยสุกละ ทำเป็นกล้วยนึ่ง มีสวยๆทั้งนั้นเลยลูกใหญ่ๆเลย สุกแล้วจ้า น้อง วันนี้มาเจอกล้วยสุก กล้วยสุกแล้ว โดนกระรอก โดนกระรอกมาแบ่งกิน โดนกระรอกมาแบ่งกินว้าวดีมากเลย อ้าวแล้วสามพี่น้องสี่พี่น้องอยู่นู่น อันนี้เจ้ากระรอก อันนี้เจ้ากระรอกหาอะไรกระรอก นี่ถังเงิน ถังเงินมาแอบอยู่นี่ เจ้าถังเงินเนี่ยชอบซ่อนตัวเก่ง ถังเงินเงินเนี่ย อันนี้เจ้าแพะน้อย เหมือนแพะจริงๆ ไปละ เจ้าแพะน้อย โอ้ย ไปละ เจ้าแพะน้อย บักหล่าเอ้ย แม่บ่ใจ้ไปนู่นนะ หาม เฮงเฮง แม่บ่ใจ้ไปเด้อ อันนี้นี่เมื่อก่อนมีคนอยู่ แต่นี้ไม่มีคนอยู่ ว้าว ดูต้นขนุน หอมกลิ่นขนุนนั่นน่ะ ขนุน ขนุน อ้าว เจ้ากระทิงอยู่นี่เหรอ กระทิงไปไหนมากระทิง กระทิงไปไหนมา ฮะ กระทิง กระทิงไปไหนมาลูก ว้าว ดูหางเขานี่ หางเขาจะมีเอกลักษณ์อย่างนี้ ไปไหนมาล่ะกระทิง มาแล้วก็มาอ้อนเลยละ มาแล้ว เฮงเฮง น้องอยู่เนี่ยลูก มาแล้ว ไปไปไป ไปบ้านกัน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เล่นกันดีๆ นะ ถังเงิน ไปทำน้องทำหลานนะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ